โอ้ย เคลลี่เอาสักลูกดิ เออโอ้ย เคลลี่เอาลูกเคลลี่ เคลลี่เอาเคลลี่ เคลลี่เอาสักลูกดิ กัปตันเอาลูกกัปตันตาม ทุ่งควายกินค่ะพ่อ เอา ขา เอาดิสักลูกนึงโอ้โห
ไอ้เคลลี่กับขวาเนี่ยจะยืนใกล้กันดิคนนึงมารับบอลก็ดีจะเดินหนีไปไหนแล้วไปเอาบอลก่อน กูผาแรกเดินดิ
คิวเอาลูก คิว คิวคิวโอ้ยเกี่ยวเท้า เจ็บแล้วมั้ง
Basic Skill หมายเลข10ออก
ไปลูกพักเข้าร่มก่อนแดดร้อน หาเอาลูก สวยเว้ยโอ้โห เข้าประตูพอดีเอาใหม่ลูกเอาใหม่ เออคิวเอา เอา เอ้ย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 เอา ภูมิเข้าภูมิตามลูกภูมิส่งเออเคลลี่เอาลูก เคลลี่นู่น เฮ้ย ภูมิตามเคลลี่ช่วย ผาตามลูกผา จิกไว้ มาไอคิว ภูมิเอา เออโอ้โหทีเอาลูก ให้ เดี๋ยวออก โอ้ย เอาเร็วๆทีไปให้ เออเคลลี่เอา เคลลี่ เออ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เอ้ยภูมิเอามาเร็วๆ ภูมิเร็วภูมิ ภูมิ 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 อือหือ ให้เร็วๆให้ ไม่ทันแล้วลูกเอ้ย เอา หาเอาลูก โอ้โห
เอาเลย เย็ดเย็ดเย็ดเออเย็ดเออเปล่าสวย
ไป โอ้โหให้ โอ้โห ไปช่องว่างลูก กัปตัน โอ้ยลูก
ตอนนี้อยู่ช่วงทดเวลาการแข่งขันครึ่งหลัง2 นาที
ทดเวลา2 นาที ยังเสมอ 0-0 อยู่นะคะ
สงกรานต์มือ
ผา ไอคิว เอ้ย
จากความลบคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขันแล้วก็นักเตะก็ ปะมือกันในเกมกระทบกระทั่งกันบ้างให้อภัยกันแล้วนักเตะไปทำฟาวล์ลบอาจารย์ นักเตะของทุ่งควายกินก็ไปอาจารย์ของ Basic Skill อาจารย์อวยพรให้กับนักกีฬาไปซุ่มซ้อมกัน
จบการไลฟ์สดแค่นี้นะคะ
ในแมตช์ต่อไป